โอ้
อื
นี่และนี่แหละครับผมวิธีง่ายๆเลยคือเราก็วางไว้อย่างนี้เลย
ม
หูชิ้นใหญ่มาก ถือกินเป็นแบบไอติมเลย
ครับ
โอ้โห โคตรใหญ่ ใหญ่มากสวัสดีครับ GGenjoy ครับ
Check this out.
ก่อนไปรับชมคลิปนะครับผมบอกเลยครับผมตอนนี้นะผมได้ทำคอร์สสอนตัดต่อและคอร์สสอนการทำ YouTube นะครับผมคือบอกละเอียดยิบบอกทุกเม็ดเลยนะครับทั้งคอร์สคอร์สสอนตัดต่อเนี่ยคือผมสอนตั้งแต่พื้นฐานเลยนะผมการันตีเลยคุณเรียนจบเนี่ยคุณสามารถเอาไปทำเป็นอาชีพได้เลยครับผมการันตีเลยและคอร์สสอนทำ YouTube นะครับเป็นเคล็ดลับหลายๆอย่างที่คุณอาจไม่เคยรู้ช่องใหญ่ๆเขาก็ใช้เคล็ดลับนี้ในการทำ YouTube กันนะครับผมถึงจะประสบความสำเร็จมีคนดูเยอะมียอด Subscribe เยอะนะครับผมยังไงนะครับผมฝากด้วยนะครับสำหรับคอร์สตัดต่อนะครับผมนักเรียนนักศึกษาราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับบุคคลทั่วไปเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับผมคอร์สสอนทำ YouTube ก็ราคาเดียวกันครับผมนักเรียนนักศึกษาเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วก็คนทั่วไปเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับแต่พิเศษสุดๆนะครับถ้าคุณซื้อสองคอร์สรวมกันเนี่ยผมคิดราคาพิเศษเลยครับแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองครับผมเออยังไงฝากด้วยนะครับ วันนี้นะครับโอ้โหบอกเลยว่าได้คุณพ่อมาร่วมเฟรมด้วยนะครับวันนี้เจ้าแก๊ปไม่อยู่นะเพราะว่าน้องแก๊ปไม่กินเนื้อครับและวันนี้เราจะมากินนี่ เนื้อ tomahawk โคตรใหญ่ นี่แบบใหญ่มากนี่เทียบเท่าหน้าเลยเท่าหน้าเลยนะครับผมเนื้อ tomahawk นี่ของ ksmarkett นะครับเดี๋ยวผมจะให้รายละเอียดนะแต่ตอนนี้เรามาดูกันก่อนเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง เปิดเตา เปิดเตา นี่
แล้วเนยอ่ะ
โอ้
เนยอ่ะ
ชะ
เนย
เอาลืมเนยไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาให้ดูกันก่อนเออเดี๋ยวเอาเนยมาก่อน
ก่อนครับรอ ลืมครับลืมครับพิธีกรลืมเนยครับผม
มาผมไปเอาเนยมาแล้วเออปกติแล้วอะครับบ้านเราเวลากินสเต็กหรืออะไรเงี้ยเราจะแบบว่าย่างกับเนยนะครับมันจะได้หอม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 นี่เบื้องต้นเดี๋ยว ขอใส่เนยไปก่อนนะครับผมนี่ใส่เนยไป
อ่า
และนี่นะครับเนื้อคุณภาพจาก ksmarkett นะครับโอ้โหใครสนใจนี่นะผมบอกเลยว่าเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ที่ใต้ล่างคลิปนะครับผมง่ายๆเลยครับนี่ เราหยิบออกมาโอ้ใหญ่มาก โอ้ นี่ หยิบออกมาอย่างนี้เลยครับดู โอ้
อื้อหือ่
นี และนี่แหละครับผมวิธีง่ายๆเลยคือเราก็วางไว้อย่างนี้เลย หูชิ้นใหญ่มาก ชิ้นแบบโคตรใหญ่ครับที่ดูสีเนื้อมันน่ากินมากเลยนะ
น่องลายนะ
ใช่อันนี้เขาเรียกว่า
นี่
tomahawk นะครับผมเนื้อ tomahawk นี่เป็นเนื้อขึ้นชื่ออยู่แล้วนะเออวิธีการของเราก็ง่ายๆนิดนึงเดี๋ยวเราจะเพิ่มความอร่อยครับเพราะตัวนี้มันไม่ต้องใช้น้ำจิ้มอะไรเลยมันนุ่มเราแค่แบบใส่เกลือลงไปนิดหน่อยเอ้ยโรยเกลือ โรยเกลือ
ขอถามหน่อยครับเนื้อนี่นี่เป็น ส่วนไหนของของ ของของวัวครับ
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะกินอย่างเดียวแต่เนื้อ tomahawk จากออสเตรเลียนี่นะแล้วก็ ksmarkett นะครับจะบอกว่าเขามีเนื้อแบบว่าหลาย หลายส่วนหลายชิ้นมากนะยังไงก็ทักติดต่อไปปรึกษาได้เลยนะครับว่าเราชอบแบบไหนยังไงนะเขาก็จะมีการแนะนำให้ทั้งหมดเลยนะครับผมนี่ตอนนี้ก็โอ้โห น่ากินสุดๆน่ากินสุดๆหอม หอมไหมพ่อ
หอมกลิ่นเนยครับ
หอมหอมมากเรากินเนี่ยครับเราจะใช้สูตรเป็นแบบมีเดียมแรนะพ่อ
ครับ
อ่าเนื้อมันต้องมีเดียมแรนะมันสุกเลยมันจะไม่ค่อยอร่อยนะ
ผมว่ามันเป็นช่วงสะโพกหรือเปล่าครับเนี่ย
<laughs> โอ
โอ้โหดูสีสัน
้ นี่แค่กลับแค่นี้จริงๆตรงนี้มันก็กินได้นะ
ดูสีสัน นี่ก็สุกแล้วนะเนี่ย
หูมัน มันเยิ้มมันแบบเยิ้มๆเลยนะครับนี่ โอ้
นี่ควันขึ้นเลยครับ
มันแบบเยิ้มๆใช่อย่างนี้ก็พอเลยเดี๋ยวเราข้างในนิดนึงเพราะว่าเนื้อชิ้นมันหนาเดี๋ยวว่าเดี๋ยวใส่เกลือก่อน
นี่อย่างนี้ก็สุกแล้วนะ เนี่ย
นี่โรยเกลือ โรยเกลือให้มันมีรสชาติ
อืม สูตรนอกสูตรนอกต้องทานกับเกลือ
นี่ โรยเกลือต้องมีรสชาติใช่ต่างประเทศเขาไม่ค่อยมีน้ำจิ้มอะไรกันนะ
ครับก็คือทานกับเกลือ
ใช่กินกับเกลือกันนี่ นี่นี่นี่ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้และเนื้อตัวนี้นะครับเนื้อ tomahawk นำเข้าจากประเทศออสเตรเลียเลยนะ
ครับ
อ๋ออันนี้แบบ ksmarkett นี่คือคือเขาเป็นผู้นำเรื่องวัวเลยพ่ออ่ามีทั้งแบบเนื้อนำเข้าจากญี่ปุ่นจากออสเตรเลียอยากทานเนื้ออะไรเนี่ยสามารถติดต่อเขาไปได้เลยครับผมบางทีแบบเราไม่รู้ว่าเราจะกินเนื้อแบบไหนดียังไงดีนะก็ลองติดต่อ ksmarkett ไปได้นะครับไปขอคำแนะนำเขาได้นะโอ้ และ ksmarkett นะครับบอกเลยว่ามีตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักพันนะคือเราสามารถสั่งได้นะครับจะส่งเร็วทั่วประเทศนะเออจะส่งทั่วประเทศเลยมีแบบรถเย็นเลยรถเย็นเลยเหมือนที่มาส่งให้เราเนี่ยก็คือแบบเป็นรถแบบความเย็นเลยไม่ต้องกลัวว่าวัตถุดิบจะเสียหรืออะไรนะครับ
อ๋อครับ เอาพูดพูดได้แล้วเดี๋ยวพูดแล้วโอ้โหนี่
โอ้
เห็นไหมสุกไป
นี่
นี่
Slow down, mama, why you talk so mean? Good Lord, Nashville, it ain't what it seems.
Nice clothes and late night show.
ได้แล้ว
อ่านะ
เขาว่าได้แล้ว
โอเค
ได้แล้วนะพ่อ
ได้ได้ได้โอ้โห
เออ โห
นี่ครับอาจารย์ครับ
อือหือ นี
โอ่
แล้วก็อาบิดมันนิดนึง
้ อันนี
อ่าฝั่ง้นี้มากโอ้โห
จิ้มเลยจิ้มเลย อืม นี่ให้ดูให้กล้องดูเลยครับว่าเป็นไงน่าทานไหม
อื้อหื อ นี่
นี่นะครับอืม
โคตรน่ากินครับผม น่ากินมากๆนี่
อืม อืม
นี่ เดี๋ยวเอาเป็นว่า เดี๋ยวเหยียบนิดนึงก็ได้ป่ะเดี๋ยวครับเอามาไอ้นี่ให้
อืม อืม
เอามาแบะให้มา โอ้โห
<chuckles> นี่ตั้งไว้นี่อ่า
นี่นี่น่ากินแบบสุดๆครับเนี่ยได้แล้วเนี่ยเอาจริงๆอ่ะนี่นี่นี่
ใช่ใช่
นี่
งั้นสุกมากไม่อร่อย
นี่อ่ะพ่อ ลองชิมก่อนหนึ่ง
ครับ
นี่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 
นี่วางนี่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 
อ่ะพ่อลองชิมก่อนเดี๋ยวก็ชิมอันนี้
ครับ อือหือ
อื
นุ่มลิ้นเลยครับอืม
ม โคตรอร่อย
ครับ
อืม
โอ้โหยิ่งกว่าเนื้อน่องลายเลยครับ
ไม่ต้อง ไม่ต้องจิ้มเลย
ครับ นุ่มมากครับนุ่มนุ่ม
เฮ้ย อ่ะพ่อ
ครับอืม
นี่ แต่ถ้าอย่างสไตล์ไทยๆเรานะแบบว่า
ก็มีน้ำจิ้มครับ
มีน้ำจ้งน้ำจิ้มอะไรเงี้ยก็
ครับน้ำจิ้ม
แล้วแต่สะดวกเลยเนี่ย
ครับ
แต่สำหรับผมนะไม่ต้อง
<chuckles>
อืม มันนุ่มและอร่อยมาก
ครับเนี่ยพอโรยเกลือไปแล้วไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มเลยครับ
ใช่ ผมมันดีมากครับจริง
อืม
ๆอืม
หรือว่าถ้าถ้าชอบแบบไทยๆก็จิ้มน้ำจิ้มได้นะครับ
ใช่
เดี๋ยวผมจะลองจิ้มน้ำจิ้มให้ดูครับ
อืม
น้ำจิ้มไทยนะ อืม
อืม
เนื้อนุ่มมากครับ
แต่แต่การกินเนื้ออย่างที่ผมบอกครับว่าเนื้อไม่ควรไม่ควรกินสุกเพราะว่า
ครับ
ถ้ากินแบบว่าให้มันฉ่ำๆแบบจุยจุยซี่จุยซี่หน่อยนะมันจะอร่อยมาก อืม
มันได้รสชาติ
ถ้ามันจะได้รสชาติของเนื้อแบบ
อืม
อร่อยเลยแต่ถ้าใครกลัวว่าเอ้ย มันแบบดิบเกินไปอะไรเงี้ยก็จะไปย่างเพิ่มก็ได้อ่าเนี่ยพอพอเปิดไฟหน่อย
ครับ
ก็เอาไปย่างเพิ่มได้ อืม มันจะพอดีเลยแหละบอกให้ว่ามันจะพอดีเลย
Slow down, mama. Why you talk so mean?
อือหือ
อืม
อร่อยมากนุ่มแบบฝุดๆเลยครับอืม
อืม
วางนี้เลยก็ได้ สุดยอดครับผม ถือกินเป็นแบบไอติมเลย
ครับ <chuckles>
โอ้โห โคตรใหญ่ ใหญ่มากอ่ะครับผมยังไงวันนี้ ฝากไว้นะครับผมเนื้อจาก ksmarkett นะครับผมแบบมีหลายชิ้นส่วนมากมายใครไม่รู้ว่าจะกินแบบชิ้นไหนยังไงนะ ไปปรึกษาเขาได้ครับผมทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนะหรือว่านี่จะลองแบบผมเลยเนื้อ tomahawk
แบบ ทานแบบไอศกรีมเลยครับ
เออนี่เนื้อเนื้อ tomahawk นะใหญ่อย่างนี้เลยนะครับผมอ่ะโอเคครับผมก็ ใช่แล้วคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับมาแนะนำเนื้อดีๆให้กินกันนะสุดยอดมากๆครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ